เซนต์ ดาราหนุ่มชื่อดัง มีปัญหาส่วนตัวมาปรึกษานักจิตวิทยา
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องอะไรคะ
คือผมมีเรื่องอยากมาปรึกษาครับผม
ปรึกษาเรื่องอะไรดีคะ
คือผมกับแฟนเนี่ยทะเลาะกันบ่อยมากเลยครับเขาคิดว่าผมไม่มีเวลาให้เขา
ลินว่าอยากคุณลองกลับไปใช้ชีวิตอยู่กับแฟนไหมคะแบบเอ่อให้เวลากับแฟนคุณบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือผมอยากเอาเวลาในช่วงนี้ของผมแบบทำแต่งานนะครับผมอยากมีเงินมากพอที่แบบมีพอมีผมอายุแล้วผมก็อยากจะเลี้ยงดูเขาได้
ลองเปลี่ยนเป็นใช้ชีวิตแต่พอดีไหมคะไม่ต้องหักโหมมากเกินไปเอาเท่าที่เราพอไหวอะค่ะจะแล้วก็แบ่งเวลาแบ่งเวลาไปใช้ชีวิตส่วนตัวบ้างน่าจะดีกว่านะคะ
โอเคครับเดี๋ยวผมจะลองกลับไปจัดตารางชีวิตดูนะครับขอบคุณมาก
เจอกันสัปดาห์หน้าค่ะ
เมื่อเสร็จงาน ไพลินลารุ่นพี่ที่ทำงานเพื่อกลับบ้าน
พี่พรลินกลับบ้านก่อนนะคะเจอกันวันจันทร์ค่ะ
โอเค เจอกันนะ
วันนี้เป็นวันเสาร์ ไพลินไปหาเพื่อนที่นัดกันไว้ แต่น้ำชามาสายนิดหน่อย
เฮ้ยเพื่อนโทษทีโทษทีฉันมาสายอ่ะ
นานมากมีเรื่องจะเมา
เอาว่ามาเลยจ้า
คือเนี่ยมีคนไข้ใช่ป่ะเป็นดาราเว้ยมาปรึกษานางชื่อเซนต์แบบงานดีอยู่นะแบบเออดีเลยอะไรเงี้ยแล้วทีนี้แฟนเขาอะชอบบอกว่าเขาไม่มีเวลาให้ชอบบอกว่าเขาว่ามีคนอื่นเว้ยคือฉันน่ะอยากจะบอกมาว่าเออฉันโสดนะ
อุ๊ยไวมากเอาสิฉันเชียร์เลยแม่
ว่านะเขินแย่เลย
ทั้งสองคุยกันอย่างสนุกสนาน น้ำชาเห็นว่าเซนต์เป็นดาราหนุ่มชื่อดัง ถ้านำไปเล่าให้คนอื่นฟังคงเป็นเรื่องที่น่าสนใจน่าดู
วันนี้วันจันทร์ เป็นวันทำงาน ไพลินโดนหัวหน้าเรียกเข้าไปพบ
พี่พอเรียกลินมามีอะไรหรือเปล่าคะ
ฉันอะรู้มาว่าเธอน่ะเอาเรื่องคนไข้ไปบอกคนอื่น
คะ
รู้ใช่ไหมว่ามันผิด รอบเนี้ยจะตักเตือนก่อนนะ รอบหน้าถ้ามีอีกต้องเขียนหนังสือตักเตือนแล้วนะ
พี่ไม่ได้หรอพี่นี่น้องเองนะ
ไม่ได้หรอกนะไพลินซื่อสัตย์หน่อยสิ
ค่ะ
แต่ไพลินยังคงทำอยู่แบบนั้นจนถูกพักงาน ไพลินไม่ได้รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแม้แต่น้อย แถมยังโมโหด้วย จึงเล่าให้เพื่อนฟัง
แกฉันโดนพักงานอ่ะ
เฮ้ยแกไปทำอะไรมาถึงโดนอ่ะ
เรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นี้ไม่เห็นต้องทำถึงขนาดนี้เลย
ไม่ไม่เอาไม่เครียดเดี๋ยวฉันพาไปดูพาไปเที่ยวดีไหมถือซะว่าแบบเป็นว่าวันลาพักหยุดของแกอ่ะ
อืมขอบคุณนะ
ไม่เป็นไรจ้า
จนไพลินได้กลับมาทำงาน เจอกับคนไข้คนเดิม แต่ไพลินก็ยังทำการเล่าเรื่องคนไข้อยู่อีกหลายครั้ง วันหนึ่ง น้ำชาได้ติดต่อเซนต์เพื่อเล่าเรื่องเกี่ยวกับที่เซนต์ได้ไปปรึกษาปัญหากับนักจิตวิทยา เนื่องจากน้ำชามีปัญหาด้านการเงิน จึงเอาเรื่องนี้ขึ้นมาขู่ เพราะเห็นว่าเรื่องที่เซนต์มีแฟนยังเก็บเป็นความลับอยู่ จึงจะเอาเรื่องนี้ไปขายให้นักข่าว เซนต์จึงได้ขอนัดคุยกับน้ำชา
อ้าวสวัสดีค่ะฉันน้ำชานะคะที่ติดต่อคุณไปเรื่องที่คุณอะได้ปรึกษากับไพลินนะคะ
เอ๊ะคุณรู้เรื่องนี้ได้ไงอะ
อ๋อฉันกับไพลินอะเป็นเพื่อนกันมาก่อนค่ะไพลินอะได้นำเรื่องของคุณอะมาเล่าให้ฉันฟังว่าคุณนั้นอะมีปัญหากับแฟนของคุณใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
อืมฉันว่าคุณก็เป็นดาราดังนะคะถ้าคุณไม่อยากให้ชื่อเสียงของคุณน่ะป่นปี้เนี่ยฉันว่าฉันมีข้อเสนอดีๆกับคุณนะคะเพื่อที่ไม่ให้ปัญหาข่าวของคุณเนี่ยมันเผยแพร่สู่สาธารณชนนะคะ
คุณว่ามาเลยดีกว่า
งั้นคุณให้ฉันมาเลยเอ้ยคุณคุณพอมีเงินสดให้ฉันสิบล้านไหมล่ะคะ
ผมไม่ไม่ได้พกเงินสดมาครับ
งั้นเอาเป็นเช็คก็ได้ค่ะ
ทั้งสองได้คุยกันเป็นเวลานานพอสมควร หลังจากนั้นเซนต์ได้ให้เงินจำนวนหนึ่งกับน้ำชาเพื่อขอให้เก็บเรื่องนี้เป็นความลับ
ขอบคุณมากนะคะคุณเซนหวังว่าคุณจะโชคดีค่ะ
เมื่อถึงวันที่เซนต์ได้นัดปรึกษากับนักจิตวิทยาอีกครั้ง
สวัสดีค่ะคุณเซนต์เอ่อเป็นไงบ้างคะที่ได้คุยกันไปคราวที่แล้ว
ก็โอเคดีนะครับก็ผมมีเรื่องอยากถามคุณด้วย
ว่ามาเลยค่ะ
คือคุณเอาเรื่องของผมไปบอกให้คนอื่นฟังเหรอครับ
เออลินลินไม่ได้เล่าให้ใครฟังนะคะ
คือมีคือผมรู้เรื่องหมดแล้วอะครับมีเพื่อนของคุณมาเล่าให้ผมฟัง คือผมผิดหวังในตัวคุณมากเลยนะ
เออเออลินขอโทษค่ะ
คือทั้งๆที่คุณเป็นที่ปรึกษาของผมแท้ๆอะแต่คุณมาทำกับผมอย่างนี้
เออค่ะ
เซนต์ได้ต่อว่าไพลิน และได้บอกกับไพลินว่าจะให้ผู้จัดการส่วนตัวติดต่อไปทางหัวหน้าของไพลิน เพื่อรายงานพฤติกรรมที่ไพลินได้ทำกับผู้มารับคำปรึกษา นพพรได้รับสายจากผู้จัดการส่วนตัวของเซนต์
ฮัลโหล อะไรนะ จริงเหรอ โอเค เดี๋ยวฉันน่ะจะเรียกไป จะเรียกไพลินมาตักเตือนนะ โอเค
ไพลินจึงถูกเรียกมาพบ
ไพลินเธอทำแบบนี้อีกแล้วนะ ยังไม่เข็ดอีกเหรอที่ถูกพักงานไปน่ะ เธอจะถูกเพิกถอนใบอนุญาตนะ
เออหมายความว่าไงเหรอคะ
ก็เธอถูกไล่ออกไง
ไม่เอาสิพี่ลินไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะคะ
ไม่ได้หรอกนะ เธอทำผิดมาหลายครั้งแล้ว โดนตักเตือนหลายครั้งแล้วด้วย
ไพลินยื้อหน้าที่การงานของเธออยู่หลายครั้งแต่ก็ไม่สำเร็จ เธอถูกไล่ออกเพราะเธอไม่ซื่อสัตย์ เธอไม่มีจรรยาบรรณของนักจิตวิทยาที่จะต้องปกปิดความลับของคนไข้
ไพลินได้นัดคุยกับน้ำชาอีกครั้งถึงเรื่องที่เกิดขึ้น
มาแล้วจ้าไพลินเพื่อนสาวมีอะไรเหรอจ๊ะ
แกได้เอาเรื่องที่ฉันพูดถึงคุณเซนไปเล่าให้ใครฟังบ้างปะน่ะ
คุยเปล่านะมีอะไรหรือเปล่า
ฉันโดนไล่ออกแล้ว
เอาเหรอจริงเหรอไปดำอะไรมาถึงโดนอ่ะ
เพราะแกไงแกเอาเรื่องนี้ไปบอกคุณเซนใช่ไหมล่ะแกไม่น่าทำกับฉันแบบนี้เลยอะอนาคตฉันเลยนะเว้ย
ก็มันเป็นตัวแกเองปะวะที่ทำแบบเนี้ยแกเป็นนักจิตวิทยาแกควรที่จะรักษาจรรยาบรรณของตัวเองแกคงไม่ต้องมาเจอจุดจบแบบนี้หรอกนะจำเอาไว้อย่าไพลิน
หลังจากนั้นทั้งสองได้ขาดการติดต่อกัน ไพลินใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวและสำนึกกับการกระทำที่ได้ทำลงไป
จากเนื้อเรื่องการผิดจรรยาบรรณของนักจิตวิทยาเรื่องการปกปิดความลับ ถ้าทำผิดจรรยาบรรณขั้นแรกที่ต้องทำคือการกล่าวตักเตือน ขั้นที่สองทำหนังสือตักเตือน ขั้นที่สามพักใบอนุญาต และสุดท้ายนะคะ คือการเพิกถอนใบอนุญาต หรือการถูกไล่ออกค่ะ
การกระทำดังกล่าวไม่ควรเกิดขึ้น เนื่องจากจะทำให้ผู้อื่นได้รับความเสียหาย และอาจเกิดเรื่องที่เราไม่คาดคิดได้ค่ะ。